สวัสดีครับเรามาที่แอป Snapseed นะครับ วันนี้เป็นทริคของการ ปรับความสว่างของใบหน้านะครับ อย่างถ่ายรูปกลางคืนเนี่ยปรับยังไงให้สว่างแล้วก็ไม่โดดเกินไปนะครับ คือรูปเนี้ยโจทย์ก็คือถ่ายมาตอนกลางคืนครับ แล้วมันมืดใช่ไหมทีนี้ผมจะปรับให้หน้ามันสว่าง แต่ว่าส่วนอื่นจะคงเดิมไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะไปย้อม สีใน Lightroom เพิ่มนะครับ อันนี้คือใช้แอป Snapseed นะครับ โอเค ทีนี้ครับ เราไปที่คำสั่งเครื่องมือเลยครับ กดเข้าไป แล้วก็เลือกที่ปรับแต่งภาพนะครับ ซ้ายบนเนาะ ทีนี้ครับ ปัดขึ้นปัดลงครับ เลือกไปที่ความสว่างครับ เพื่อนๆก็ ดันมาเลยครับ ดันมาเลยครับ ให้มันสว่างขึ้นนะครับ แต่ว่าไม่ต้องสุดนะครับ เดี๋ยวมันจะโดดเกินไปเอาประมาณนี้ครับ ทีนี้ผมก็จะเพิ่มเรื่องของ เงานิดนึงครับ ให้มันสว่างขึ้นครับ แต่ไม่ต้องเยอะครับ อ่ะ เอาแค่นี้พอนะครับ กลัวมันจะโดดเกินไปครับ กดถูกไป ทีนี้ลองแตะดูครับ อันนี้ before ใช่ไหมครับ อันนี้ after สว่างขึ้นแล้วครับ แต่ว่า ข้างหลังขอดำเหมือนเดิมนะครับ ไปข้างบนครับ ข้างๆไอ้ตัว i เนี่ยข้างบนนะครับ ข้างๆกันกดเข้าไปครับ ทีนี้ มันก็จะมีคำสั่งขึ้นมา เราไปที่ดูการแก้ไขครับ กดเข้าไปเลยนะครับ ทีนี้ ก็จะขึ้นมาว่าปรับแต่งภาพครับ กดเข้าไปเลย เพราะว่าเราใช้โหมดปรับแต่งภาพเป็นโหมดล่าสุดนะครับ แล้วก็เลือกตรงกลางครับ อ่ะมันก็จะกลับเด้งเข้ามาเป็นภาพเดิมครับ ทีนี้ เราก็ระบายส่วนที่เป็นใบหน้าครับ กดไปที่ดวงตาข้างล่างนะครับ เพื่อที่จะ จะได้เห็นว่าสิ่งที่เราระบายไปอ่ะมันโดนตรงไหนครับอ่ะเราก็ระบายมันก็จะเป็นสีแดงๆแบบนี้ครับ ระบายไปแค่หน้ากับคอนะครับ ทีนี้เอาดวงตาออกครับ ดูว่าเราระบายติดหรือยังอ่ะติดแล้วครับเห็นไหม มันก็จะโดนแค่ส่วนที่เป็นใบหน้านะครับ ตรงนี้แปรงมันลดเปอร์เซ็นต์ได้นะ ถ้าอยากจะระบายกลับก็ลดลงมาเป็นศูนย์นะครับ โอเคกดถูกเลยครับปึ๊บ อ่ะเดี๋ยวดู before after นะ กด back กลับไปอ่ะดู before เห็นไหม after เห็นปะครับ ขาวขึ้นแล้วนะครับ สว่างขึ้นแบบ ไม่โดดจนเกินไปนะครับ เห็นไหม ถ้าอยากกลับมาแก้ไขก็ได้ครับ ข้างบนเหมือนเดิมครับ กดเข้าไปแล้วก็ดูการแก้ไขนะครับ แล้วก็ปรับแต่งภาพแบบนี้ครับ ทีนี้เลือกอันอันที่สามก็ได้ครับ ที่เป็นปรับสีเนี่ย แล้วก็ปรับใหม่ได้ครับ ถ้ามันสว่างไปก็ลดลงมาหน่อยก็ได้ครับ แล้วก็กดถูก เห็นไหมครับ มันก็จะไม่โดดนะครับ กลับมาดู before after เห็นแล้วครับ สุดยอดครับ หน้าก็จะสว่างขึ้น แต่ว่าไม่โดดมากไงนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ แล้วก็กดส่งออกด้านล่าง ล่างขวานะครับ แล้วก็บันทึกเลยนะครับ โอเค คลิปต่อไปเดี๋ยวไป Lightroom ครับ ไปย้อมสีกัน โอเคครับ ฝากติดตามด้วยครับ สวัสดีครับ